สนับสนุนโดย เครือไทยออยล์ผลิตพลังงานที่เป็นมิตร กลั่นความคิดเพื่อสังคมไทย สิงห์คอร์ปอเรชั่น
คมคนคิดคืนนี้ ปัจจัยเสี่ยงของเศรษฐกิจไทย ภายใต้กระแสทุนนิยมโลก เงินนอกไหลทะลัก รัฐบาลจะเตรียมรับมืออย่างไร เจาะลึกทุกประเด็นเศรษฐกิจการเงินการคลัง กับทนงขันทอง บรรณาธิการอาเซียนทีวี และอรรถวิชช์สุวรรณภักดี สสกรุงเทพมหานครพรรคประชาธิปัตย์ในรายการคมคนคิดคืนนี้ เวลาสองทุ่มเป็นต้นไป
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการคมคนคิดนะครับค่ำวันอังคารที่ห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับก็อย่างที่สปอตโปรโมเขาบอกเมื่อสักครู่นะครับคืนนี้จะมาคุยกันเรื่องหนักๆสักคืนหนึ่งนะครับ คุยเรื่องเบาๆเรื่องการบ้านการเมืองมามากแล้ววันนี้มาเจาะลึกเรื่องของเศรษฐกิจเศรษฐกิจนะครับโลกแล้วก็โยงมาสู่ประเทศไทย วันนี้เชิญผู้เชี่ยวชาญมาสองท่านอย่างที่ท่านผู้ชมก็คงเห็นแล้วนะครับว่าประกอบด้วยใครบ้างประเด็นก็คือจะมาจับตาวิกฤตการณ์ของการเงินโลกที่จะโยงและกระทบกับประเทศไทยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ วันนี้ก็กลัวกันมากนะครับหวาดผวากันก็พอสมควรนะครับสำหรับคนที่เคยผ่านวิกฤตการณ์การเงินการคลังมาแล้วเมื่อปี สี่สิบ ปีต้มยำกุ้ง นะครับวันนี้จะมาพูดคุยกันวิทยากรสองท่านนะครับท่านแรกก็เป็นบรรณาธิการบริหารในเครือเดอะเนชั่น และก็เป็นบรรณาธิการอาเซียนทีวีอย่างที่สปอตโปรโมเขาบอกนะครับก็เป็นอาจารย์มหาลัยเนชั่นด้วยอยู่วันนี้ให้เกียรติข้ามข้ามช่องข้ามคลื่นข้ามวิกมานะครับมาพูดคุยกันในสิ่งที่ท่านรู้บทความล่าสุดของท่านนี้เนี่ยในโซเชียลมีเดียพูดถึงกันมากว่าด้วย บอกว่าโลกการเงินโลกกำลังเข้าสู่ยุคเปลี่ยนแปลงอย่างหน้ามือพลิกเป็นหลังมือเขาแชร์กันมากผมก็ได้อ่านมาแล้วนะครับก็คุณธนงขันทองนะครับอีกท่านหนึ่งนะครับเป็นสส หลายคนมองภาพว่าเป็นนักกฎหมายจริงๆเป็นทีม ฝ่ายเศรษฐกิจของพรรคฝ่ายค้านพรรคประชาธิปัตย์นะครับร่ำเรียนมาทางกฎหมายด้วยทาง ไฟแนนซ์ ด้วยนะครับเป็นคนหนุ่ม นะฮะ อนาคตไปไกลแน่นอนหลายคนเชื่ออย่างนั้นนะฮะท่านสสอรรถวิชช์สุวรรณภักดีตอนนี้ทั้งสองท่านอยู่กับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับครับ ขอบพระคุณนะฮะคุณอรรถวิชช์นี่ครั้งแรกหรือเปล่าเนี่ย มาช่องนี้เนี่ย
โอ้หลายครั้งแล้วครับ
อ๋อหลายครั้งเลยล่ะ
หลายครั้งแล้วครับแต่รายการนี้ครั้งแรก
อะไรกันนี่ครั้งแรกอ่าพี่ธนงในครั้งแรกแน่นอน
เพิ่งมาครั้งแรกครับ
ครั้งแรก
กว่าจะฝ่ารถออกมาได้
โอ้โห
รถติด
ตอนแรกเขาเข้าใจว่าเขาเข้าใจอยู่แถวเตาปูนแถวนี้นะ
ครับ
ก็เลยเชิญมาเลยนะฮะใกล้ๆกันที่ไหนได้โน่นนะฮะสุขุมวิท
เดี๋ยวนี้ย้ายย้ายสตูดิโอใหม่เมื่อก่อนอยู่ข้างหน้าอันนี้มันอยู่ข้างหลัง
อ๋อใช่ใช่
ใช่ไหมฮะ
นะฮะ ก็อย่างที่เกริ่นไปทั้งสองท่านนะฮะก็คือคุยกัน อาจจะหนักนิดหนึ่งเมื่อวานเมื่อวานคุยเรื่องโพล
ครับ
นะเรื่องโพลกทมเนี่ยฮะ ปรากฏว่าวันนี้นะฮะ
อืม
นายกสภาราชภัฏสวนดุสิตนะฮะ พี่มานิตสุขสมจิตประกาศลาออกบอกว่าอับอายที่มหาลัยบางมหาลัย <laughs> ทำโพลแบบแบบ แบบไร้จรรยาบรรณประมาณนั้นนะฮะ
ครับ
ผมในฐานะที่เมื่อคืนร่วมจัดก็มีแขกมาสองสามท่านนะนะคุณเสือใสด้วยเนี่ย ก็ขอคารวะท่านพี่มานิตไว้ตรงนี้ด้วยนะฮะ คือท่านอายบอกทนไม่ได้ นะฮะแต่ไม่คุยเรื่องโพลนะวันนี้คุยเรื่องหนัก
ครับ ไอ้
จะเริ่มนะ
ที่จริงเรื่องโพลนี่เรื่องหนักของผมนะ
ของคุณอรรถวิทย์นะ
นะแต่ว่าเรื่องนี้
เรื่องนี้ก่อนเรื่องนี้หนักกว่า นะฮะ ก็คือดูบทความของคุณธนงขันทองนะฮะเขาบอกการเงินโลกกำลังเข้าสู่ยุคเปลี่ยนแปลงอย่างหน้ามือพลิกเป็นหลังมือนะฮะ ในคอลัมน์หน้าต่างอาเซียนนะฮะ ก็อยากให้อธิบายช่วงแรกขออนุญาตคุณอรรถวิทย์นิดหนึ่งหนักไปทาง
ครับ
คุณธนงก่อน
ครับ
ว่าตอนนี้โลกมันเกิดวิกฤตวิกฤตการณ์ยังไงแล้วอะไรที่พลิกหน้ามือเป็นหลังมือนะฮะ
ครับผมคิดว่าขณะนี้นี่เราอยู่ในช่วงสงครามการเงินนะครับ
สงครามการเงิน
ครับซึ่งเริ่มแล้วค่อนข้างที่จะดุเดือด
อ๋อ
นะครับ ก่อโดยทาง Federal Reserve
ครับ
ที่นิวยอร์กนะครับซึ่งเป็นธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกา
อืม
นะครับซึ่งจริงๆแล้วธนาคารกลางเขาก็ไม่ค่อยจะกลางเท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่ารัฐบาลไม่ได้เป็นเจ้าของแต่ว่าผู้ถือหุ้นในเอกชนเป็นเจ้าของ
อ๋อ
นะครับแต่ก็ทำหน้าที่นะครับ เอ่อ
แต่คนคิดว่าเป็นรัฐบาลเจ้าของนะ
รัฐบาลรัฐบาลเป็นเจ้าของแต่จริงๆแล้วเป็นพวกสถาบันการเงินอย่าง Goldman Sachs เจ
อ๋อ
พี Morgan หรือว่าพวกผู้ถือหุ้นจากยุโรป
อ๋อครับครับ
เพราะฉะนั้นเองก็เลยความเป็นอิสระนี่อาจจะไม่ได้อิสระมากนะครับก็อาจจะทำเพื่อประโยชน์สำหรับ
อืม
พวกสถาบันการเงินของเขา
ครับ
เเขาได้มีการดำเนินนโยบายอย่างที่เรียกว่า คิว อี นะครับคือ quantitative easing ก็คือการพิมพ์เงินออกมา
พิมพ์เงินออกมา
พิมพ์เงินออกมาเปล่าๆจากกลางอากาศโดยที่ไม่มีอะไรมาแบ็ค
อืม ฮะ
อ่าไม่มีทองมาสนุนไม่มีทรัพย์สินอะไรมาหนุน
อยากจะพิมพ์อะไรก็พิมพ์เลย
อยากพิมพ์ก็นักนึกขึ้นมาก็กดคอมพิวเตอร์ก็พิมพ์ออกมาแล้ว
อืม
นะครับพิมพ์ดอลลาร์มาเปล่าๆ
อืม
ค่อนข้างที่จะเยอะ
ครับ
คือหลังจากที่วิกฤต แฮมเบอร์เกอร์นะครับช่วงปี สองพันแปด ซึ่งขณะนั้นเนี่ยระบบ ทางการเงินของสหรัฐอเมริกาเนี่ยผมถือว่าล่มละ หลังจาก Lehman Brothers ล้มลงไปเนี่ย
ครับครับ
ปี สองพันแปด มาถึงขณะนี้เขาบอกว่าทางธนาคารกลางของประเทศต่างๆทั้งหลายเนี่ยหรือว่ารัฐบาลเนี่ยได้พิมพ์เงินเข้ามานะครับเพื่อจะอุ้มให้ระบบการเงินโลกเนี่ยอยู่ได้เนี่ย
อืม
ประมาณสิบล้านล้านเหรียญสหรัฐ
สิบล้านล้านเหรียญ
สิบล้านล้านคูณสามเข้าไป
โอ้โห
สามสิบเข้าไปสามร้อยล้านล้านบาทเข้าไปเพื่อให้อยู่ได้
อืม
นี่คือแค่ตัวเลขที่เรามองเห็นอาจจะอยู่ในบัญชีนะฮะถ้าตัวเลขนอกบัญชีเนี่ยอาจจะมากกว่านี้อีกเยอะเราไม่รู้ว่าตัว Federal Reserve นะฮะ
สามร้อยล้านล้านนะ
อาจจะพิมพ์ขนาดไหนเราไม่ทราบเพราะว่าตอนนั้นระบบการเงินโลกมันเกิดช็อกขึ้นมานะฮะสภาพคล่องมันไม่มีเหือดแห้งไม่มีเพราะ
อืม
เอ่อ พอสหรัฐอเมริกาพิมพ์เงินอย่างนี้เนี่ยผลก็คือว่า จะทำให้ ค่าเงินของตัวเองนี่อ่อนลงจงใจทำให้ค่าเงินตัวเองอ่อนลงเพราะฉะนั้นเองค่าเงินของประเทศคู่ค้าไม่ว่าจะเป็น
อ๋อ
ยูโรไม่ว่าจะเป็น
จีน
จีนเอ่ยหรือว่าไม่ไม่ว่าจะเป็นเงินบาทบ้านเรานะครับภูมิภาคบ้านเราแข็งขึ้นโดยปริยายนะครับ
แข็งขึ้น
ทีนี้ญี่ปุ่น ภายใต้นายกรัฐมนตรีคนใหม่ซินโซอาเบะที่ขึ้นมาเนี่ย
ครับ
ดำเนินนโยบายสอดคล้องกับอเมริกาเรียกเลยเหมือนกับว่าเป็นปี่เป็นขลุ่ยกัน
พิมพ์แบงค์เหมือนกันแหละฮะ
พิมพ์แบงก์เหมือนกัน
อ๋อ
นายซินโซอาเบะออกมา บอกให้ทางธนาคารกลางญี่ปุ่นเนี่ยดำเนินนโยบายคล้ายๆกับอเมริกา
อืม
ทั้งๆที่เขาก็ทำอย่างอย่างนี้ก่อนหน้านี้แล้วประมาณ
แล้วของญี่ปุ่นพิมพ์นี่พิมพ์ต้องมีอะไร back ไหมฮะ
ก็ไม่มีอะไรแบกก็คือเข้าไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลของตัวเองก็มานะฮะก็คือพิมพ์เงินเข้าไปก็คือใส่สภาพคล่องเข้าไปแล้วก็เอาพันธบัตรรัฐบาลเข้ามาเก็บไว้
อ๋อ ครับ อ๋อครับ
สภาพคล่องแบบนี้ก็จะทำให้ดอกเบี้ยเนี่ยอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างที่จะต่ำมากๆนะครับดอกเบี้ยญี่ปุ่นก็อยู่ขณะนี้อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ บ้านเราเนี่ย สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ทางธนาคารกลางเขา
โอ้โห
ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง
ของเขาติดดินเลยว่างั้น
ของเขาติดดินแล้วก็ของธนาคารกลางของสหรัฐก็อยู่ที่ สองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นมันก็ท่วมโลกนะครับเงินที่ออกมาจาก Financial Center หรือว่าศูนย์กลางทางด้านการเงินของโลกนะครับในโลกเราปัจจุบันเนี่ยศูนย์กลางการเงินโลกเนี่ยมีอยู่ไม่กี่แห่งนะฮะ
ครับ
มีที่ลอนดอน
ลอนดอน
มีที่นิวยอร์ก
นิวยอร์ก
โตเกียว
โตเกียว
แล้วก็อาจจะที่แฟรงก์เฟิร์ตบ้างนะครับแล้วก็ทางซีกนี้ภูมิภาคบ้านเราก็ ฮ่องกงกับทางด้านสิงคโปร์แต่ทีนี้ตัวหลักๆเนี่ย ในเมื่อ ศูนย์กลางการเงินของโลกเนี่ยพิมพ์เงินออกมาในลักษณะนี้เราก็รู้อยู่แล้วว่าเขาแย่แล้วหลังชนฝาแล้วนะครับเพราะปกติแล้วเขาจะไม่ทำกันในลักษณะอย่างนี้เพราะฉะนั้นเองนโยบายการพิมพ์เงินแบบนี้ก็คือการก่อสงครามทางด้านการเงินก็คือจะทำลายคู่ต่อสู้หมาย
ทำลายคู่ต่อสู้
หมายความว่าคู่ต่อสู้ของเขาส่วนมากจะเป็นประเทศที่ส่งออกใช่ไหมครับอย่างประเทศจีนเอ่ยอย่างประเทศ บ้านเราเอ่ยเนี่ยฮะค่าเงินก็จะแข็งขึ้นนะครับแล้วก็เงินของเขาเนี่ยก็จะไหลท่วมเข้ามาในระบบบ้านเรานะครับเนี่ยเขาเอาดอลลาร์เข้ามาหรือไม่เงินเยนเนี่ย พวกนักลงทุนอาจจะไปกู้เยนนะครับถูกๆนะครับแล้วเอามาแลก มาลงทุนบ้านเราได้ดอกเบี้ยสูงกว่า
อ๋อนี่คือนักค้านักค้าเงิน
นักค้าเงินเขาก็เอาเข้ามามาถล่มบ้านเราซึ่งคงจำได้นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยทางฮ่องกงถูกถล่มไปรอบรอบหนึ่งแล้วแล้วก็ทางสิงคโปร์ก็เป็นห่วงทำให้ทางการทั้งสองประเทศเนี่ยต้องออกมาออกมาตรการทางด้านภาษีนะครับ
ครับ ทีนี้นิดเดียวนะครับเพื่อท่านผู้ชมง่ายๆเลยนะ
ครับ
ถ้าชาวให้ชาวบ้านฟังเข้าใจคือเงินที่มันไหลเข้ามาเอเชียไหลไปมาประเทศไทยนี่นะฮะเพราะอะไรเพราะดอกเบี้ยเราแพงเราสูง
ครับเพราะว่ามันไม่มีที่ไปด้วยนะครับไม่มีที่ไปด้วยเพราะว่าทรัพย์สินของบ้านเขาเนี่ยมันอยู่ในสภาพที่เรียกว่าเป็นลูกโป่ง
ไม่มีที่ไป อ๋อลูกโป่ง
ฮะลูกโป่งเตรียมตัวที่จะแตกความที่มันแตกแล้วแต่ว่าทางการเนี่ยอัดเงินเข้าไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยเขาก็
อ๋อฮะ
เนื่องจากว่าเศรษฐกิจบ้านเขาเนี่ยมันไม่ได้ไปไหนสหรัฐอเมริกาอัตราการเจริญเติบโตเศรษฐกิจโตแค่ สองเปอร์เซ็นต์
สองเปอร์เซ็นต์
ยูโรอาจจะติดลบอยู่ปีที่แล้วติดลบตัวนี้ปีนี้ก็ยังติดลบอยู่แล้วญี่ปุ่นก็ไม่ได้ไปไหนใช่ไหมฮะอัตราการเจริญเติบโตทางเอเชียยังคงพอมีอยู่ หกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเองเงินเนี่ยพวกนักค้าเงินเขาก็เอาเงินที่กู้มาถูกๆแทบเกือบจะฟรีนะครับ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแล้วก็เอามาถล่มบ้านเรานะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยเป็นน่าเป็นกังวลว่าเศรษฐกิจในตลาดเกิดใหม่ไม่ว่าจะเป็นประเทศจีนเอ่ยอินเดียเอ่ยประเทศไทยเอ่ยภูมิภาค อาเซียนบ้านเราเนี่ยเงินถูกจะไหลเข้ามาแล้วก็จะทำให้ตลาดบ้านเราเนี่ยมีสภาพเป็นที่เรียกว่าลูกโป่ง
ลูกโป่ง
ฟองสบู่
ฟองสบู่ตอนนี้ตอนนี้เริ่มแล้ว
นะครับฟองสบู่ ตอนนี้ผมว่าเริ่มแล้วเรียบร้อยแล้ว
เริ่มแล้ว